สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับทำยังไงให้ ชนะ gunfight 1 ต่อ 1 กับศัตรูได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ strafe นะครับผมการ strafe เนี่ยจะเป็น ปัจจัยอันดับแรกเลยที่ทำให้คุณชนะ gunfight มากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่เราเจอศัตรู1ต่อ1นะครับผม strafe คืออะไร strafe คือการเดินซ้ายเดินขวาแบบนี้นะครับผมซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยในเกมเนี้ย recoil เนี่ยมันจะค่อนข้าง pattern เดียวกันหมดคือมันจะเอียงขึ้นขวา นะครับฉะนั้น ผมเลยมองว่าเราไม่ต้องห่วงเรื่อง recoil ละแต่ว่าเราห่วงว่าทำยังไงให้ศัตรูมันยิงไม่ค่อยโดนเราดีกว่า ยิ่งเราใช้จอยด้วยเนี่ย การที่เรา strafe เนี่ยมันจะเป็นการช่วยทำให้ aim assist มัน มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะ ไม่ใช้การเล็งของอนาล็อกขวาเลยนะ ก็คือยังต้องใช้อยู่นะครับผม ฉะนั้นสำคัญมาก ๆ เลยนะครับผม คือเรื่องของการ strafe เนี่ย จะเห็นได้ว่าเนี่ยปืนผมเนี่ย ACR เนี่ยผมแต่งยังไงให้มันดูดิ strafe ไวขนาดนี้ยังกับ SMG นะครับ จริง ๆ แล้วถ้าเรามาดูที่ของแต่งเนี่ยหลัก ๆ เลยเนี่ย มันจะมีของแต่งอยู่ 3 ชิ้นที่เพิ่มเรื่องของ ADS Aim Walking ก็คือการ strafe นั่นเอง อันแรกนะครับก็คือ front rail นะครับ ตัวนี้จะเพิ่ม 15%เลย ADS walking speed 15%เลยเยอะมาก ๆ เลยนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจ stat อื่นเลยนะ เพราะว่าถ้าเราเล่น AR เนี่ยเราคงไม่ได้วิ่งบุกเข้าไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย ฉะนั้นไอ้พวก ADS speed sprint to fire ที่มันติดลบอะไรเงี้ยก็เออไม่เป็นไร ผมมองว่าอย่างนั้นนะ อันแรกก็คือ front rail นะครับ ตัว leather wrap นะครับ อันที่ 2 ก็คือ rear grip นะครับ อันนี้ก็เพิ่มในส่วนของ ADS walking speed ประมาณ 2.5%นะครับ lightweight grip นะครับ เมื่อกี้ประมาณ 15%ก็ประมาณถ้ารวมกับอันนี้ก็เป็น 17.5%ละ และที่สำคัญอีกอันนึงเลยนะครับ คือ lightweight stock นะครับ อีกอันหนึ่งอันเนี้ยช่วยเพิ่ม ADS walking speed เนี่ย 20%เลย นั่นหมายความว่าถ้าบวกรวมรวมกันแล้วเราได้เกือบ40%กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมว่าในอนาคตเนี่ย ทาง dev เขาอาจจะ nerf ก็ได้นะไอ้ตรง ADS walking speed เพราะว่าจากที่ผมลองใช้มาเนี่ย คือต่อให้ปืนมัน ส่ายแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าศัตรูมันยิงเราไม่ค่อยโดนเนี่ย คือเพราะว่าเรา strafe ซ้ายขวาเร็วมากอ่ะ มันก็จะทำให้ เรามีโอกาสชนะ gunfight มากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ค่อยไปเล็ง ค่อยไป adjust อะไรอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ strafe ยิงนะครับ จะเห็นได้ว่าศัตรูมันยิงไม่ค่อยโดนผมนะครับ แล้วก็แผลโดนยิงหลังตายนะครับผม <laughs> เอาใหม่นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเวลาผมยิงศัตรูเนี่ยผมจะไม่อยู่เฉยๆเลย ผมจะเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวา AD AD อะไรเงี้ย ให้ศัตรูมันงง แล้วก็ทำให้ aim assist มันเล็งได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วย เนี่ยดูดิปุ๊บ ค่อยๆค่อยๆใช้ ตัวอนาล็อกซ้ายหรือปุ่ม AD เนี่ย ในการช่วย adjust ในการช่วยปรับการเล็งของเรา ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าการที่จะทำให้เรา strafe ได้ไวขนาดเนี้ยคือเราจะต้องมีของแต่งที่ใช่นะครับ ฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ย พอสามารถแต่งปืนได้ปรับเนี่ย อาจจะต้องดูในส่วนของตัว foregrip นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ ตัว rear grip แล้วก็ดูในส่วนของ stock stock นี่สำคัญมากเลยนะ เอาจริงๆ rear grip เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะเพราะมันแค่ 2.5%เองไปเพิ่ม recoil หรืออย่างอื่นดีกว่า หรือว่าเอาออกไปเลยอะไรเงี้ย 2.5%ไม่ค่อยมีผลอะไร แต่ไอ้ที่สำคัญเนี่ยคือ stock กับ front rail แล้วก็เทคนิคต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของการออก cover นะครับ ถ้าดูใน gameplay คลิปของผมเนี่ย จะเห็นว่า เวลาผมวิ่งออก cover เนี่ยผมจะกระโดดออกไปเสมอ หรือไม่ก็อาจจะแบบสไลด์ก่อนแล้วค่อยกระโดด ถ้าเราวิ่งได้แบบมีแรงเขาเรียกอะไรมีโมเมนตัมได้ที่อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราสไลด์ได้ไกลขึ้นนิดนึง แล้วผมก็จะกระโดดออก ผมจะไม่ ค่อยๆแย่ออกไปเหมือนพวกเกม Tactical หรือพวก Rainbow Six อะไรพวกนั้นนะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกม Arcade เพราะบางทีเนี่ยถ้า sniper รออยู่เนี่ยโอกาสแพ้ sniper คือสูงมากๆนะครับ ฉะนั้น พึงระลึกไว้เสมอเลยเวลาเราออกจาก cover ถ้าเรารู้ว่าศัตรูจะมาเนี่ยเห็นแบบเนี้ย ผมก็จะกระโดด เอ้ยผมก็จะสไลด์ก่อนแล้วก็กระโดด หรือบางคนบางท่านอาจจะอยากจะกระโดดเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม เนี่ยเห็นไหม จริงๆการออก cover เนี่ยมันมี 2 แบบก็คือมันมีการออกแบบ aggressive jump ออกไปเลย แล้วก็สไลด์ออก สไลด์ก็ได้ สไลด์มันก็จะทำให้เวลาฝั่งตรงข้ามเขาใช้จอยเหมือนกันนะ aim assist มันจะหลุด เรื่องกระโดดนี่ผมขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเกมเนี้ยมันพิเศษกว่าเพื่อน คือเราสามารถควบคุมทิศทางกลางอากาศตอนเรากระโดดได้ ฉะนั้นเวลาที่คุณกระโดดออกไปอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำนิดนึงเวลา sniper กระโดดหลอกนิดนึง ก็คือเรากระโดดกระโดดแล้วเราก็รีบเนี่ย รีบกลับมาที่เดิม พอ sniper มันอาจจะเล็งรอเราอยู่ตรงนี้ พอเรา land ตรงนี้ปุ๊บ ปัง โดนยิงตาย จริงๆ การที่เราออกกระโดดออกแบบนี้มันก็ดีแต่แบบบางทีบางตาเนี่ยเราเจอ camper อะไรเงี้ย ฉะนั้นผมมองว่าการดักก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่เกมนี้เสียงเท้าเนี่ยมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าบางทีเนี่ยผมไม่ได้กระโดดออกไปอย่างเดียว ผมจะดักบ้างขึ้นอยู่กับ การอ่านเกมของ ตอนนั้นๆนะครับว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีลักษณะแบบไหน ถ้าศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระโดดเก่ง aggressive ออกมาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องไปเล่นแบบตั้งรับ ก็คือเป็นการดักและฟังเสียงเท้านั่นเองนะครับ อย่างปืนเนี่ยที่ผมใช้อยู่ M16 เนี่ยผมไม่สามารถที่จะวิ่งลุยเข้าไปได้มาก ฉะนั้นผมจะต้องอยู่หลังเพื่อน เห็นปะไอ้เจ้าเนี่ยมันกระโดดไปฮอปมาเนี่ยเราจะต้องอยู่หลังเพื่อนให้เพื่อนช่วยนะครับ แล้วก็ ทำการบางทีเนี่ยก็คือดักแล้วก็ฟังเสียงเท้าศัตรูนะครับ เกมนี้เสียงเท้าค่อนข้างโอเคเลย มีมิติแล้วก็ไม่มั่ว คือ ถ้าเทียบกับ Modern Warfare 3 นะ ผมว่าเสียงเท้าเกมนี้ดีกว่าเยอะ เอาจริงๆ นะครับ ก็อยากให้ลองแบบ หยุด ดักรอบ้างนะครับผม แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนดูช็อตนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเทคนิคหนึ่งที่ทำให้ชนะ gunfight ก็คือ Bunny Hopping นั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะมีการ nerf แล้ว แต่ปัจจุบันมันก็ยังใช้ได้ผลอยู่ เพราะว่า Bunny Hopping เนี่ย ถ้าเราสแปมปุ่มเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมไม่ได้ขยับอนาล็อกขวาเลยนะ แต่โดยปกติในสถานการณ์จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมมองว่าแค่ 2 ครั้งก็เหลือเฟือละ ซึ่งส่วนตัวผมก็เลยมองว่าทุกวันนี้ Bunny Hopping มันก็ยังมีอยู่ มันก็ยังไม่ได้โดน nerf จริง ๆ เพราะว่า gunfight มันจบภายใน 2 วิ เรากระโดด 2 ทีมันก็จบแล้วอะเราไม่ต้องสแปมอะเนี่ยเรากดปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างงี้ก็ได้ แค่เนี้ยศัตรูมันก็งงละ เห็นไหม อีกเทคนิคนึงนะครับก็คือเป็นการ เลือกปืน meta นะครับ ด้วยความที่เกมนี้ปืนมันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็อาจจะพอ list ได้อยู่อย่าง Assault Rifle เนี่ยก็จะแนะนำเลย อันดับ 1 ACR 6.8 อันนี้ก็คือ Jack of all trade เลยก็คือสามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์ ใกล้ไกลอะไรเงี้ยโอเคหมดเลย เป็นปืนที่แบบใช้ง่ายเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ นะครับ แล้วก็นิ่งด้วย นะครับ ปืนต่อมาใน M16 เนี่ยที่ผมใช้อยู่ในคลิปเนี่ย อันนี้ก็คือมีข้อดีคือแรง นะครับ แรงแต่อาจจะต้องแม่นนิดนึงนะครับ อาจจะต้องแม่นนิดนึง แล้วก็อีกปืนหนึ่งคือ AK47 ที่แรงเหมือนกันแต่recoil อาจจะเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าคุมเป็นเมื่อไหร่คือ OP มากๆนะครับ ส่วนปืน SMG SMG ปืน SMG เกมนี้ใช้ค่อนข้างสนุกมากเลย หลักๆที่ผมชอบใช้แล้วก็แนะนำเลยก็คือมี P90 P90 เนี่ยมี Strafe Walk Stat ที่ก็คือเดินเร็วที่สุดในบรรดา SMG อ่ะ เดินเร็วที่สุดประมาณ 3 เมตร 3.14 เมตร ต่อวินาที นะครับ แล้วก็ <coughs> MP7 เนี่ยก็คือประมาณ 3 เมตรนะครับ ปืน SMG ส่วนใหญ่ทุกๆ อันน่ะก็คือจะมี aim walking speed ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นทำให้บางทีเวลาเราเล่นด่านเล็กๆ อย่างเช่น Arena เนี่ย ปืน SMG จะค่อนข้างเป็น meta นะครับ แต่ใดๆก็ต้องดูด่านด้วยนะ อย่างด่านเนี้ยผมจะชอบใช้ Assault Rifle อย่างด่าน Arena Echelon อะไรเงี้ย ผมก็จะใช้ SMG อย่างถ้าเราไปเล่นแบบ ดันหุ่นยนต์ ดัน payload ก็อาจจะใช้เป็น sniper หรืออาจจะใช้เป็น DMR อะไรพวกนั้นนะครับผมเป็นปืนระยะไกล <coughs> ส่วน LMG หลักๆที่ผมชอบใช้ก็คือจะเป็น M249 นะครับผม หลักๆแค่เลือกปืนที่ผมบอกเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะชนะ gunfight มากยิ่งขึ้นละ มีอยู่อาทิตย์หนึ่งผมไปเล่น MDR โอ้โห คือแบบ สกอร์ตกยับอะยิงใครสู้ใครไม่ได้เลย ปืนมันเป็นเหมือนกึ่งๆ SMG ผสม AR อะไรเงี้ย นะครับ ก็พยายามอย่าไปใช้มันนะครับ เสียอารมณ์เปล่าๆ โอเคครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ผมอยากจะมาแชร์ ครับ ก็ถ้าหากชอบก็รบกวนเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ Arc TJX ก็ไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ XDefiant วันนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนครับผม